สวัสดีครับคุณผู้ชม สาระดีๆวันนี้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันแฮกเกอร์ดูดเงินจากบัญชีเราครับ ช่วงนี้เราก็เห็นข่าวกันแทบทุกวันนะครับผมในเรื่องของเงินหายออกจากบัญชี ก็จะมีในเรื่องของสายชาร์จดูดข้อมูล หรือแอปที่สามารถดูดเงินได้ และล่าสุดก็จะเป็นลิงก์ส่งข้อความมาให้แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมมือถือของเราได้แล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่อันตรายใกล้ตัวมาก จากความสะดวกสบายนะครับกลับต้องกลายเป็นความระแวดระวังนะครับ หากเกิดความผิดพลาดวันใดวันหนึ่งนะครับ แผนชีวิตที่วางไว้ เงินทั้งชีวิตที่หามานะครับ อาจหายไปต่อหน้าต่อตา มันจะแย่แค่ไหนครับ ขณะที่เราจะหวังพึ่งทางหน่วยงานภาครัฐนะครับ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าไม่ทันใจโอกาสยากครับที่จะได้คืนกลับมา สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือการพึ่งพาตัวเอง ป้องกันภัยจากตัวเองจากภัยมืดเหล่านี้ครับ และสิ่งที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับก็คือ 5 สิ่งป้องกันแก๊งมิจฉาชีพดูดเงิน มีอะไรบ้างไปดูกันครับ 1. ไม่คลิกลิงก์จาก SMS Line และอีเมล ที่มีแหล่งข้อมูลที่เราไม่รู้จักและไม่น่าเชื่อถือ หากมีหน่วยงานไหนติดต่อมา มาแจ้งว่าเป็นของหน่วยงานรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ควรปักใจเชื่อ ให้เราแจ้งว่าเดี๋ยวเราจะไปติดต่อหน่วยงานนั้นๆ โดยตรงเอง จะมีความปลอดภัยและน่าเชื่อถือมากกว่าครับ 2. ให้ดาวน์โหลดแอปนะครับผ่าน Play Store หรือ App Store เท่านั้นนะครับงด APK ฟรีทั้งหลาย เพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามิจฉาชีพเขาจะฝังไวรัสมัลแวร์ผ่านแอปฟรีพวกนี้ไปด้วยไหมนะครับ 3. อัปเดตแอปธนาคารนะครับให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอนะครับ ซึ่งจะมีมาตรการป้องกันการควบคุมเครื่องจากทางไกล รวมถึงการปรับปรุงพัฒนาและรักษาระบบความมั่นคงปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ 4. ควรมีมือถือ 2 เครื่องไปเลย เครื่องหลักก็ฟรีสไตล์ครับ อยากเล่นอะไรก็เล่น อยากดูอะไรดู อยากกดอะไรกดตามสะดวกเลยนะครับ แต่ต้องไม่โหลดแอปธนาคารใดๆเลย หรือผูกบัญชีผ่านแอปใดๆทั้งนั้น ส่วนเครื่องที่2นะครับ ก็เอาไว้สำหรับโหลดแอปธนาคาร ไว้สำหรับทำธุรกรรมการเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องติดแอปที่มีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็มีการปิดอินเทอร์เน็ตเมื่อไม่ใช้งานไปเลยครับ ที่ 5 เมื่อทำธุรกรรมธนาคารผ่านแอปหรือผ่านคอมพิวเตอร์ ต้อง log out หรือลงชื่อออกจากธุรกรรมนั้นๆทุกครั้งนะครับ เพื่อลดโอกาสที่จะโดนแฮ็กได้ครับผม และนี่คือ 5 วิธีป้องกันภัยจากแก๊งมืดมิจฉาชีพดูดเงิน หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ